ครับตอนนี้ผมก็มาถึง อำเภอวังม่วงของจังหวัดสระบุรีแล้วนะฮะนี่ฮะกำลังข้ามไฟเขียว ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะทุ่มกว่าๆแล้วมั้งครับ ก็ ใกล้ถึงสถานที่แล้วฮะเห็นเขาบอกว่า จุดปักกลดวัดอภิบาลวังม่วง อยู่ข้างหน้าอีกไม่ถึง1 กิโล ก็ตอนนี้กำลังข้ามไฟแดงครับเนี่ยฮะ พระสงฆ์เรา กำลัง ข้ามไฟแดงเพื่อที่จะไปยัง วัดอภิบาลวังม่วงนะ เนี่ยครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ น่าจะ1 ทุ่มได้แล้วมั้งครับ เพราะว่ามัน มืดแล้วครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ก็คงเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึง จุดหมายปลายทางแล้วฮะ วัดพิบาลวังม่วง เนี่ยครับ ข้างใน เนี่ย วัดพิบาลวังม่วงนะฮะอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ก็ระยะทางที่เดินมาเมื่อตอนภาคบ่าย 13 กิโลเมตรนะฮะ ก็ ตอนนี้ น่าจะ เกือบ2 ทุ่มแล้วมั้งครับเพราะว่าเฉพาะแต่เดินข้าม สันเขื่อนแม่น้ำป่าสักชลสิทธิ์นั่นก็เห็นเขาบอกว่า5 กิโลเมตร ก็ เอาจน ขาลากขาพองน่าดูเหมือนกันครับนู่นครับวัดอยู่ข้างหน้านู่น เดี๋ยว เราเข้าไปข้างในกัน เพื่อที่จะ หาที่พักกันนะครับ ครับก็คงประมาณนี้นะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าจะเหนื่อยสักนิดนึงครับสำหรับวันนี้กับ13 กิโลเมตรในภาคบ่ายสวัสดีครับ